พี่น้องครับ เมื่อวานนี่อาจารย์คมยากหมดมื้อจนบ่ได้ลงคลิป เพราะหยังวะติ เพราะว่าแต่งเพลงให้เขาเจ้าสองเพลงครับ ยามกลางเว็นเพลงหนึ่ง ยามกลางคืนเพลงหนึ่ง ยามกลางเว็นแม่นนายห้างโคเทียมเกวียน เพิ่นโทรหาครับ เพิ่นให้เขียนเพลงเกี่ยวกับกระแสของเสี่ยชัดนะครับ หรือว่าลุงสายเปย์ ไปหมดนำผู้แสผู้สาวนั่นล่ะนะครับ เพลงหนึ่ง ส่วนยามมื้อแลงมากะ เป็นลูกของอาจารย์หนุ่มภูไทครับ หลานนะครับ โทรมาจากจังหวัดเชียงใหม่ บอกให้น้าแต่งเพลงของ อบต. ให้นะครับ ก็เลยยากทั้งยามเว็นยามกลางคืนครับ มื้อวานนี่ เลยบ่ได้ลงคลิป เดี๋ยวจั่งใดพี่น้องครับ สิให้พี่น้องลองฟังไกด์เพลงนี้เบิ่งครับ ไกด์เพลงเกี่ยวกับเสี่ยชัดนี่แหละครับ เสี่ยขายหน่อกล้วยนี่แหละ เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องฟัง โอ้ <laughs> ส่งไกด์ไปเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องครับ เพิ่นก็สิดำเนินการเฮ็ดดนตรีนะครับ ดำเนินการเฮ็ดดนตรี ถอนผักกาดออกให้แม่บ้านเพิ่นดองครับพี่น้องครับ อยู่ในกระถางถอนออกสองสามต้นนะครับ กระถางละสองสามต้น อันนี้ออกหลายต้นอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าจุดนี้เอาออกหมดแปลงครับ เอาออกหมดแปลง แต่ว่ามื้อนี้อาจารย์คมกะหยอดคะน้าหยอดลงไปแล้วครับ รอถ้าเบิ่งแต่ว่ามันสิเกิดบ่เท่านั้น เดี๋ยวไปฟังไกด์เพลงครับ พี่น้อง เพลงเป็นตาซังตาซัง ชื่อเพลงครับ รวยย้อนหน่อกล้วย ซวยย้อนหน่อ <laughs> พะนะ <laughs> คิดเอา รวยคือรวยเพราะหน่อ หน่อทำให้เรารวย แต่พอมาเจอน้องสาว มันคงถึงคราวที่เราต้องซวย เคยเป็นเสี่ยขายหน่อกล้วย ไม่น่ามาซวยเพราะอยากได้หน่อเขา หลงสาวงามตอนแก่ แย่จริงๆ หนอเรา หวานคำผัวขาผัวขา เดี๋ยวพี่เดี๋ยวป๋า เธอพูดกับเรา ซื้อรถซื้อทองให้เขา สุดท้ายตัวเราดันมาถูกเขาเท ไหนบอกจะแต่งกันกับป๋า ทำไมเธอมาเป็นคนโลเล เห็นพี่เป็นขยะหรือไร พอต้องเสียใจ เพราะน้องมาเท หลอกกันจนเป็นลุงสายเปย์ โอนเงินทุ่มเทจนหมดเนื้อหมดตัว ซวยเลยซวยเพราะหน่อ หน่อกล้วยมันถึงชั่ว ร่ำรวยเพราะหน่อกล้วยเรา แต่หน่อของเขาทำเราปวดหัว อยากได้จนตามืดมัว กว่าจะรู้ตัวมันก็สายเกินไป รวยเฮารวยย้อนหน่อ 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 แต่เวรใดหนอ หน่อดันพาซวย ย้อนฮักเจ้าหลายหนอหล้าคำแพง เลยเสียใจแฮงพอถูกน้องเท อยากได้อิหยังซื้อให้โอเค หลอกอ้ายจนเซหมดเนื้อหมดตัว ผัวขาผัวขาเว้าให้ดีใจ ผู้เฒ่าจั่งอายสุดท้ายถูกตั๋ว ยอมเป็นสายเปย์คิดว่าเจ้าชั่ว หลงสาวตามัวจนหัวใจพัง ย้อนขายหน่อกล้วย จั่งรวยแม่นบ่ มาทุกข์ย้อนหน่อ มาซวยย้อนหน่อ จักหน่ออีหยัง โอ้ยหนอ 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 บ่ตายกะยัง น้องสร้างความหวังให้พ่อทำไม ย้อนฮักเจ้าหลายน้อหล่าคำแพง ไสว่าสิแต่งกับอ้ายสามวัย ขี้กากกินหัวเด้อตัวผู้ใหญ่ ขึ้นรถให้อ้ายคืนใจนำแน่ ขึ้นรถให้อ้ายคืนใจนำแน่